นี่ต้อง
อู้
สวัสดีค่ะ
มาส่องใกล้
แตก
เพื่อนๆ เดี๋ยวจะส่องให้ดูเนาะวันนี้ มาบ้านเพื่อน เราจะมาทำขนมต้มกัน
โอ้ยตัวนี้มันแตกเลยเนี่ย
เอาเลยมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขนม
มันแตกเลยมันบางโพดเลย เอาให้บางให้น้องออก
นี่จะเป็นแผนกทำไส้
ๆแผนกทำไส้ อันนี้เป็นแผนกสารแหน่
ใส่มันซ้ำนี่เด้อใส่มันซ้ำนี่
ไส้ซ้ำนั่นบอก อร่อยมาก กินข้าวกับลาบเนื้ออิ่มไปแล้วตอนนี้จะตบท้ายด้วยขนม โอเค
ปั้นมาเถอะค่ะแม่ไว้
ไว้
แซ่บเลยเนี่ย
แซ่บหลายบอ
แซ่บหลายแซ่บหลาย เย็ดก้อนใหญ่เด้อ
ใหญ่ไปบอ
น้องออกปั้นน้อยดิในมันเออนอกมัน
เตะมันใหญ่เกินตัวเองกระบี่ออกเด้อ
ออก อือฮึ ไม่ต้องเฮ็ดใหญ่เด้อ
ไส้ใหญ่ไปบอ
ไส้มันใหญ่
เอางั้นเอาออกอีก
อือฮึ ไส้มันใหญ่ มันที่แตกเห็นบ่ตัวนั้นมันแตก
ต้องทำเล็กต้องทำเล็ก
อือฮะ
ไส้เล็กหน่อยเพราะว่าหนูปั้นคือตอนนี้แป้งอ่ะ
อือฮะไส้เล็กหน่อย น้องอ๋อมันหอมแม่นบ่นี้
แป้งมันในนั่นแล้ว
แป้งมันหอมเลยนี่
หอม
มันสุก ตัวมันสุกแล้วเห็นบ่มันฟูอุ้งลงเองเล่ง เอาแยกกันเด้อหัน ตัวเพอร์โปต่างหากพี่สีฟันตัวนี้ก่อน เฮ็ดน้อยก่อนเด้อน้องออกมันเฮ็ดน้อยแล้วได้แบบนี้เออน้อยกว่านี้โอเค
เอาบอ โอเค
แป้งมันน้อยแล้วมันใส่มันใหญ่มันแตกนะ
อันนี้เพื่อนคนลาวนะคะมาที่บ้านเพื่อนคนลาวเราจะ มากินอาหารที่นี่ประจำนางทำอาหารอร่อยมาก
นั่นน่ะ
อร่อยสุดๆเหมือนอยู่กินเมืองไทยเลย
น้องอ๋อมันเยอะกินได้นะ
เมื่อเช้ากินลาบหมูไปแล้ว
ลาบเนื้อ
ไม่ใช่ลาบเนื้อลาบเนื้อลืมไปกับแหนมหมู
ลาบเนื้อ
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
บ้านนี้ทำอะไรก็อร่อย
ใช่บ้านนี้ทำอะไรก็อร่อย แต่บ้านนู้นคนสุดท้ายนั่นเป็นมือฝึกหัด
ทำอะไรก็ไม่เป็น
ไม่หนิงเขานึกว่าตัวอันนี้อยู่เฮ็ดเป็นคนไทย
บ้านนี้ทำอะไรก็ไม่เป็น
เขาเคยแต่กินก็ยังว่าอยู่ขนมอันนี้เขาบ่เคยเฮ็ด
แม่นหวะ
อือหือ
โอ้ มีว่าอยู่ทำเป็นเด้นี่
ว้า
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นกินเป็นวะ
กินเป็น
ไม่คนเนาะเว้าเนาะ
เรื่อง
กินเป็น
เรื่องกินไม่มีปัญหา
เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่เรื่อง ตายเป็นเรื่องเล็กใช่ไหม เอาใส่นี่ไว้
พอต้มสุกแล้วก็จะตักใส่
อุ้ย
มะพร้าวนะคะเพื่อคลุก
ลูกเบลิ่มเลยอ่ะ
มันเริ่มมาแหละมันอันนั้นนะ
มะพร้าว
มันจะหดอีกบอ
โหดลงยุบลงจากหน่อยมันยุบลง
ทำกันเมามันมากค่ะตอนนี้
มาส่องกระป๋องแป้งหน่อย
ตัวนี้มันอะไรนะ
อันนี้พนักงานปั้นลูก
ทำเหมือนทำเป็นอะ
เนี่ย
ไม่เป็น
ทำเหมือนคล่องมากเลยอ่ะ
คล่องคล่องคล่อง
อุ้ยทำเหมือนคล่อง
กินคล่องกว่านี้อีก
ไม่หนิงซีมึงดูนี่อ่ะตัวนี้ อยู่
เรื่องกินนะคล่องกว่านี้อีกนะ
ให้มันเย็นก่อนสิคะ
ฮะ
มันเย็นแล้วเหรอคะ
เย็นแล้วค่ะ
ตอนกินเนี่ยคล่องกว่าทำอีกอะ
โอ้ยปั้นได้เยอะแล้ว อันนี้เป็นมันใช่ไหม
มัน
มันกับเผือก
มันดำมันดำ
มันม่วง
บอกพี่กระติก พี่กระติกใส่ มาปั้นมาไม่หนิงไว้ไว้ไว้
ฮะ
พี่กระติกไม่รู้ใส่พี่กระติก
เพื่อนพี่น่ะ
เออพี่ติ๊กใช่ไหม
พี่ติ๊ก
มามามา
พอดีแล้วลูก
อือฮะมาหมดแล้วบ้านไหนฮะ
ยัง
ยังหลายวะ
เยอะ
พออยู่บ่ละไหนฮะ
อ๋อ
อีกแม่ว่าน้อยลงน้อยลงมาดิ สีมือนี่ยังไม่ได้มาตรฐานเด้อ
ไม่มีมาตรฐานเลยอ่ะบ้านเนี้ย
แบ่งอันนี้ไปใส่
เอาแบ่ง
บ้านปั้นมันเนี่ยไม่มีมาตรฐานเลยนะ หนูเนี่ย
ใส่กันน้อยลง
มันแตกอันหนึ่งคันนี้เห็นปะมันไหนมันใหญ่
อันนี้
หอมขนาดนี้เผือกนี่น้องอ๋อเห็นปะ เห็นปะ มันบ่ได้มีมันหลายได้เผือกครึ่งนึงแป้งครึ่งนึง เห็นปะมันว่าแซ่บ
วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยมาสังสรรค์
บุเปิด
ปาร์ตี้
อันนี้คุก เออคุกลุงเป็นผู้คุกเอาคุก
คุก หนูไม่อยากเป็นคนคุก ไม่ดี
ปาร์ตี้ขนมหวานอาหาร อีสาน
หนูไม่อยากเป็นคนคุก
ให้น้องอ๋อตักให้น้องอ๋อ
เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนฉันจะชิมมัน
เอาไปเสิร์ฟจานตั้งหากเด้อค่ะมันสุกหนูเอาออกแล้วเอาเสิร์ฟจานตั้งหากไว้อีก จานอยู่มันไม่หนิงเรา
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอน เสร็จอีกทีนะคะเพื่อน
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ
สวยปะ
ๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ
พี่หนิงถือให้หน่อย
แซ่บได้ทางในค่ะนะบบีบ
เขาเรียกขนมอะไรนะตัวเอง
ขนม
ขนมต้ม
ขนมต้ม
มะพร้าว
ขนมต้ม
น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เฮ้ มากินที่นี่เหมือนอยู่เมืองไทย
ใช
กินอาหารไทย
่
ขนมไทย เดี๋ยวจะต้องมาเรียนกับ
มาเรียนกับพี่ป๊อป
เพื่อนสาว ใช
เพื่อน่สาว
มาเรียนทำขนมอีก
อืม
<laughs> เพิ่มเติม
น่ากินมากแล้วลูกมันใหญ่กว่าปากเราอีกเนาะ
ที่เรียนไป ใช่ไหม
อู้
แซ่บบ่
แซ่บ
เป็นน่ะ สิเหียนให้
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็หนิงขอจบแค่นี้นะคะ วันนี้มาปาร์ตี้บ้านเพื่อนสาว แล้วก็มาหัดทำขนม แล้วก็มาทำลาบอะไรต่างๆ เนาะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้ว พร้อมที่จะจากไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย
หน่อย <laughs> บาย
ย
โอเคค่ะ
บาย